สวัสดีท่านผู้ฟังทางช่องท็อดบอลเด็ดกันด้วยนะครับผมวันนี้พบกันเป็นประจำเช่นเคย วันที่ 10 พฤษภานะครับผมวันนี้เอา1คู่เน็ตๆเลยนะครับ เป็นคู่บิ๊กแมตช์เลยเป็นถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเป็นคู่ระหว่างอินเตอร์มิลานไปเยือนเอซีมิลานเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะวิเคราะห์ออกมาเป็นแบบไหน เดี๋ยวตอนนี้ไปสรุปทัศนะของคู่เมื่อคืนกันก่อนนะครับ สรุปทัศนะคู่เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับเป็นบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคู่ระหว่างเรอัลมาดริดเปิดบ้านรับการมาเยือนแมนซิตี้นะครับผมคู่นี้จบกันไปด้วยผลสกอร์เสมอ1-1นะครับ โดยการยิงลูกแรกจากฝั่งเรอัลมาดริด เวนิซิอุสจูเนียร์นะครับยิงเปิดร่องให้มาดริดขึ้นนำ1-0แล้วก็ แมนซิตี้มาตามตีเสมอได้จากเควินเดอะบอยนะครับผมก็คู่นี้เนี่ยผมให้ไป ฝั่งแมนซินะ คู่นี้ผมให้แมนซิแล้วก็แมนซิเองก็เป็นฝ่ายต่อเสมอนะครับผม คู่นี้เสมอกันไป1-1นะครับผมก็ถือว่า ขาดทุนค่าน้ำนะครับถ้าเทียบ ผลกำไรก็คือเสมอตัวนะ ขาดทุนค่าน้ำนิดหน่อยนะครับผมนิดหน่อยนิดหน่อยถ้ายังไงเดี๋ยวมาดูคู่ของวันนี้กันต่อครับ มาเริ่มกันครับผมสำหรับคู่นี้นะครับผมเป็น AC มิลานนะครับ เจ้าบ้านรับการมาเยือนอินเตอร์มิลานวันนี้เนี่ยอินเตอร์มาต่อเสมอ นะครับเสมอควบครึ่ง อาจจะไหลเป็นเสมอควบครึ่งก็ได้นะครับผม เป็นฝั่งอินเตอร์นะครับมาต่อ การพบกันของทั้งสองทีมเนี่ยทุกรายการเลยยังคงเป็นฝั่งอินเตอร์มิลานที่ดูดีกว่า เอาชนะไปได้3นัดนะครับ เสมอ1นัดแล้วก็แพ้1นัด ชนะนัดล่าสุดเนี่ยที่อินเตอร์เจอกับมิลานนะครับเมื่อวันที่6เดือนกุมภา เจอกันในลีก อินเตอร์เนี่ยเจ้าบ้านนะครับรับการมาเยือนเอซีมิลานเมื่อตอนนั้นราคาออกที่อินเตอร์ครึ่งลูกอินเตอร์ชนะ1-0แล้วก็ทำกำไรได้ด้วย วันนี้มาเจอกันก็ค่อนข้างที่จะ เป็นต่อด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูผลงานฝั่ง AC มิลานกันก่อน AC มิลานนะครับ5นัดหลังสุดเลยทุกรายการนะครับ เอาชนะได้เพียง2นัดแล้วก็เสมอ3นัด ทำกำไรได้แค่3นัดนะครับ ตรงนี้ เจ้าเยือนนะทุกรายการ ส่วนผลงานในบ้านของ AC มิลานอย่างเดียวเนี่ยเอาชนะ3นัด เสมอ2นัดยังไม่เคยแพ้ใคร ทำกำไรได้3นัดเช่นกันนะครับ ไปดูฝั่งอินเตอร์ทีมเยือนครับ อินเตอร์ทีมเยือนเหย้าเยือนนะครับผม5นัดหลังสุด ทุกรายการเช่นกัน ชนะรวด และก็ทำกำไร ทุกนัดเช่นกันครับ อันนี้เหย้าเยือนนะ ไปดูผลงานการเยือนอย่างเดียวผลงานการเยือนอย่างเดียวเนี่ยชนะ4เสมอ1ทำกำไรได้ถึง4นะครับ ขาดทุนนัดเดียวเช่นกัน ผลงานวันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าถ้าเทียบฟอร์มกันแล้วนะเป็นฝั่งอินเตอร์มิลานนะครับที่ดูดีกว่าแล้วราคาออกมาเนี่ยค่อนข้างเบา สูสี ยังไงเสียเนี่ยเท่าที่ดูจากสถิติการพบกันอินเตอร์เนี่ยแข็งกว่าอยู่แล้วนะครับการทำกำไรอินเตอร์ก็ชัดเจนไม่ว่าจะเป็นทำกำไรเยือนอย่างเดียวหรือแม้กระทั่งเหย้าเยือนทุกรายการทำกำไรติดต่อกันเนี่ย5นัด ชนะ5นัด ราคาต่อก็จะมีตั้งแต่เสมอควบครึ่งจนไปถึงสูงสุดก็คือต่อ1ลูกก็ยังทำกำไรได้นะครับผมก็ยังชนะได้แล้วก็ทำกำไรได้เดี๋ยวไปดูฟอร์มสภาพทีมกันก่อน ก่อนที่จะมาวิเคราะห์กันนะครับสภาพทีมวันนี้เอาเริ่มจากเจ้าบ้าน AC มิลานก่อนนะครับคาดว่าน่าจะมาแผน 4-5-1 นะครับส่งกองหลังอย่างไซมอนเคียฟิกาโยโทมารีดาวิเด นะครับแล้วก็เออร์นันเดสนะครับจะเป็นกองหลัง4คนนะครับส่วนกองกลางก็คาดว่าน่าจะเป็นซานโดโตนาลีนะครับอเล็กซิส ซาเลอมาแกสนะครับผมแล้วก็ เบนนาเซอร์นะครับแล้วก็ลาเดคูนิชบราฮิมดีอาชนะครับผมส่วนกองหน้าหน้าเป้า อันนี้เป็นขวัญใจผมเลยนะหน้าเป้าโอลิเวียชิลูนะครับ ของผมจะชอบไปอ่านแกเป็นโอลิวิเยชิลูนะครับ ก็คือง่ายๆชิลูส่งหน้าเป้าตัวเดียวนะครับส่วนผู้รักษาประตูไมเมยองนะครับ ผู้เล่นบาดเจ็บคงมีแค่ ทอมมาโซตัวเดียวเท่านั้นที่เป็นกองกลางบาดเจ็บนะนอกนั้นก็ถือว่า full team นะครับผมไปดูฝั่งอินเตอร์มิลานครับอินเตอร์มิลานวันนี้น่าจะมาแผน หลัง3นะครับก็คือ 3-5-2 นะครับผู้รักษาประตูเป็นโอนาน่าโอ้ช่วงนี้ top form นะโอนาน่านะครับหลัง3นะครับมีบัสโซนี่นะครับดามิอันนะครับแล้วก็อาเซบี้ ส่วนกองกลาง5คนนะครับผมเป็น เฟเดริโก ดิมาโกนะครับแล้วก็บาเลล่านะครับแล้วก็ มาคิเทรันนะครับ แล้วก็เป็น คันฮาโนกุลนะครับแล้วก็ดัมฟิสนะครับผมส่วน หน้าเป้าคู่เนี่ย โรเมลู ลูกากูนะครับคู่กับมาติเนส เลาตาโร มาติเนสนะครับจะประสานกันนะครับส่วนตัวสำรองกองหน้าเนี่ย ก็ถือว่าโหใช้ได้เลยนะมีเซโก้นะครับผมมีกอเรียนะครับผมนี่ฟอร์มกำลังมาเหมือนกัน ส่วนตัวเจ็บของทีมอินเตอร์เนี่ยจะเป็นกองหลังซะส่วนใหญ่นะครับผม เป็นมิลานสกิเนียนะครับแล้วก็ดัมโบซิโอนะครับแล้วก็เป็นโรบินโกเซนที่บาดเจ็บกันไป ฟอร์มของสภาพทีมเนี่ยต้องบอกเลยว่าก็สูสีกันเช่นกันแต่ดูจากตัวผู้เล่นแล้วนะครับ ฟอร์มที่กำลังร้อนแรงน่าจะเป็นฝั่งอินเตอร์มิลานนะ อินเตอร์มิลานน่าจะร้อนแรงกว่า อายุเฉลี่ยของทีมนะครับผมฝั่ง AC มิลานอยู่ที่อายุประมาณ 26-27 นะครับส่วนอินเตอร์อยู่ที่ 28ก็ถือว่าใช้ได้นะครับไปดู บอลการพนันถูกกฎหมายต่างประเทศกันดีกว่าว่าเปอร์เซ็นต์อัตราการชนะเขาให้ใคร เปอร์เซ็นต์อัตราการชนะเนี่ยของ สื่อต่างประเทศเขาให้ AC มิลานเจ้าบ้านนะ 70% ส่วนอินเตอร์มิลานเนี่ยเขาให้อยู่ที่ 60% นะครับอันนี้ต่างประเทศให้นะแบบละเอียดนะครับผมแต่ถ้าถามผมนะครับณฟอร์มตอนนี้นะ ฟอร์มตอนนี้แมตช์ล่าสุดที่เจอกันเนี่ยอินเตอร์ได้เปรียบ AC มิลานแล้วก็เก็บชัยมาได้ด้วยนะครับผมสำหรับผมนะครับผมมองว่าอินเตอร์มิลาน น่าจะอยู่แล้วอุ่นใจกว่าด้วยอะไรด้วยหนึ่งนะครับฟอร์ม เย่าเยือน5นัดหลังสุดเนี่ยก็ถือว่าร้อนแรงนะครับ ชนะมาต่อเนื่อง5นัดติดแล้วนะครับผมแล้วก็ทำกำไรได้5นัดติดเช่นกัน ส่วนฟอร์มของ AC มิลานเนี่ยก็ถือว่า ไม่ได้แพ้มากนะครับไม่ได้ดูแย่แต่ก็ไม่ได้ดีกว่านะครับก็ไม่ได้ดีกว่าถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยอินเตอร์มิลานเนี่ยดูดีกว่าเยอะนะครับ ยิ่งเป็นฟอร์มการเยือนด้วยนะครับฟอร์มการเยือนเนี่ย เอาเฉพาะถ้วยนี้ก่อนนะครับถ้วย UCL เนี่ยไปเจอเบนฟิก้ามานะครับอินเตอร์ต่อเสมอควบครึ่งเหมือนกันอินเตอร์ก็ชนะมาได้2-0ส่วนในลีกของตัวเองเนี่ยนะครับก็เอาชนะมาได้ตลอดนะครับชนะด้วยสกอร์สูงทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็น 3-0 เอมโปลี 6-0 เวโรนานะครับแล้วก็แมตช์ล่าสุด ชนะโรม่ามา 2-0 นะครับผม ก็ถือว่าฟอร์มอินเตอร์ตอนนี้ สำหรับส่วนตัวผมเนี่ยดูแล้วอุ่นใจกว่านะถ้าจะอยู่อินเตอร์นะครับอุ่นใจกว่าเพราะว่าอย่างที่บอกสถิติดีกว่าหมดทุกทางเลยนะครับสถิติดีกว่า คู่นี้ฟันธงนะครับคู่เดียวเน้นๆตึงๆไปเลย อยู่อินเตอร์ผมว่าอุ่นใจนะครับอินเตอร์อุ่นใจกว่า คู่นี้ผมให้อินเตอร์นะครับผมสูสีแต่ว่าอยู่อินเตอร์อุ่นใจ นะครับคู่นี้ฟันธงอินเตอร์มิลานอุ่นใจแน่นอนนะครับผมก็จบกันไปครับสำหรับ1คู่เนื้อเนื้อเน้นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสถิติทุกอย่างฟอร์มการเล่นสภาพทีมนะครับก็นำมาฝากให้เลยเน้นๆ นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจกับผมด้วยช่องท็อตบอลเด็ดนะครับผมแล้วก็ท่านผู้ฟัง นักลงทุนท่านใดที่อยากจะ ได้รับทัศนะแบบ VVIP นะครับกับกูรูท่านอื่นๆหรือแนวทางลีกอื่นๆแนวทางบอลลีกอื่นๆนะครับผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างแอดเข้ามาได้เลยนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างคอมเมนต์นะครับกดอย่างเดียวไม่ต้องพิมพ์แชทไม่ต้องแอดอะไรทั้งนั้นกดเข้ามาท่านจะได้พบกับกูรูเซียนหลากหลายลีกดังนะครับก็ฝากกันด้วยนะครับผมวันนี้ท็อตบอลเด็ดขอลากันไปก่อนไว้พบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้มีมาฝากคู่เดียวจริงๆเพราะว่า คู่อื่นๆผมต้องเรียนให้ทราบเลยบอกตรงๆ ผมก็ไม่เก่งกับคู่อื่นๆลีกอื่นๆที่ไม่ดังอ่ะนะ ผมลองมาหลายหลายวิดีโอคลิปและที่ผมลองเอาลีกอื่นๆมาวิเคราะห์ให้ฟังเนี่ยผมตกม้าตายหมดเลยนะครับผมถ้ายังไงก็ขออภัยกันด้วยนะครับวันนี้1คู่เนื้อเนื้อเน้นๆ AC มิลานอินเตอร์ อยู่อินเตอร์อุ่นใจนะครับเดี๋ยวไว้พบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ